พ่อน้องเจ้านายเห็นอยู่ทางพุ่นแม่น้องเจ้านายย่างมาเอากระสอบพ่อหมูเมื่อกี้นี่เฮาเต็ม นี่ ก็เลยมาเจอ มาเสียไปหาพ่อน้องเจ้านาย นี่ มาเบิ่งแล้วมาเบิ่งแล้ว นี่เพิ่นแอบอยู่นี่ ขาวจั๊วะเป็นแผ่นเลย สะออนอีกแล้ว ผลงานของเราสองหมูเมื่อกี้นี้ก็จะพร้อมกระสอบใบนี้หมานบักคัก สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ยังบ่ทันได้เมื่อเด้อ เมื่อกี้นี่พอน้องเจนายไปเจออยู่ตรงหันไว้ แม่น้องเจนายแล้วว่ามันเต็มกระสอบเฮานั่นนะ เฮาก็เลยย่างกระสอบก็เลยเจออีก ความหมานนะจ๊ะนี่แล้วเฮาสิเอาใส่กระสอบแล้วเนาะ
แม่น
ตะกร้าเฮาไว้นี่แหละเพราะว่า ตะกร้าเฮามันอ้าปากแล้ว
อืม
ข้างล่างบ่รู้ว่าสิจังใดบ่อยากยกเพิ่นละจ้ะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวนี้เอากระสอบนี่แหละใส่ บ่เป็นอย่างนั้นเนาะจ้ะไปลุยกันเลย นี่จ้ะ พอน้องเจ้านายเปิดถ่ายเลย โอ้ ขาวจั๊วะเป็นแผ่นเลย โอ้ สะออนอีกแล้วอ่ะพอน้องเจ้านาย งัดจากใดเลยผู้ เป็นแพรไปเลยผู้ เบิ่งเด้อผู้ หลายค่ะ มาจ้ะงัดเลยจ้า คืองามแท้เนาะ จุ่มนี่ ย่านกลับฮอดห้องแล้วย่านบ่เห็นเฮ็ดหนนะบัดกลับมานี่ พี่ตาเนาะ
เฮ็ดหายบ่
อืม
หม้องใดก็มีแต่หากปาล์มแท้วะ
เอา
บ่มี
ส่วนป้าแหม
บ่มี
เลอะเทอะ
บ่มีตัวเอาง่ายๆดินทรายๆเนี่ยบ่ ออกแบบบ่ต้องอยู่ในกองก้านได้บ่
เอาเอาหมูนี้แล้วเราก็สิกลับบ้านไปชาร์จแบตชาร์จพลังเราก่อนจ้ะ เนาะ
แม่น
หมูกระที่เราไปเอากระสอบเมื่อกี้นี้นะ จักดอกบุอยู่ฮะ เอาฮัดฮัดก็เอาไปลุใส่กระสอบแล้วตะกร้าบ่ฮักแล้ว เพราะว่าหยัง ถ้าเราไปปะให้ดินเพิ่นแห้งจักหน่อยเพิ่นสิขูดง่ายจ้ะ แล้วแบบนี้เดี๋ยวย่านเพิ่นฮัก หมูนี่ดอกสิบ่ค่อยงามเด้อจ้ะ ดอกเพิ่นสีน้อยๆ แต่ถ้าจงไว้เราก็ว่าต้องใหญ่รุ่นนี้แต่อย่าจงดีกว่า ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เห็นแล้วต้องเอาด้วยจ้ะ
เขาเจ้ายังบ่ฮู้ชื่อดอกเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่โลด
แม่นเมื่ออื่นนี่แหละเอาว่าค่ะเพราะว่าเฮ็ดเริ่มดอกใหญ่แล้ว อืม เดี๋ยวว่าแต่คนขนาดนี่ ยังแย่งกันกินเลย เอาตรงไหนก่อน เอาเลยจ้ะ
ใส่แต่ทางลัด จกเขาวะนี่
ขาสั่นแล้ว มือตัวใหญ่ก็ดอกเฮ็ดอีกอะ
น้องกระสุน แกงแซ่บๆ
แกงทั้งดอก ยั่วๆจ้า <laughs> อุปกรณ์ใส่เขา ดิหอยทากเขาเริ่มย่างไปเอาแล้วดิ เริ่มจากตรงไหนดอกน้อยๆเลย
ขาสั่น
ขาสั่นปวด
อืม
แม่งกระตอมไฟเขาละ
อืม โอ้โห บ่มีมันไม่ง่ายเลยนะ
ดูจากหากปานสิ
นอนกินตัวนี้
อืมปล่อยเป็นเลย
เอียงเอียงป่านนี้
เหนียว รัด ทุกอย่างอยู่ในปวกนี่เบิดเลย อือหือมันใหญ่ แม่น รัดเกิน
ขาให้เท้าแห้งน้อยแห้งจ่อย
อืม เพิ่นถึงฮัดแบบนี้แหละเพิ่นก็เลยดอกเพิ่นก็เลยบ่มุก
ปวดเมื่อกี้มุกว่าสาร
แม่น
อุ้ยนอน ใส่ไปด้วยเลยเนาะกินดินก็ได้
แม่น จังได้หลาย บ่แม่นจังได้หลายจังนักขาเมื่อ ต้องว่าจังซี่เด้
นั่งบินี่บ่ไหวเด่น
นี่ มา มัดใหม่ โอ้ ทางจนหักปอกปอก
อุ้ย
ย่อย พุ่งกระชูดเลย
โอ้มาหักปามหลายล่ะ
หมด หมดคันแตกลาง
อือหือ
ออกยากขนาดหมู อืม ไป ได้ ปาดมานั่งหางมดแน่เลย มดคันขนาดน้ำหมูนี่
แม่น
พูดแล้วอุปสรรคเขามีเยอะแยะเลยจ้ะ ใครอยู่ดอกว่ามีแต่มดคัน
นอน
นอนเอาช่องดอกฮะ ตากล้องกับตีกันก็มดคันอยู่ ดอกนี่ ก้านนี่ไม่ต้องเอาเพิ่นหรอก หนอนขนาด ไปมาเบิ่งผลงานของเรากัน ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งโพนกระสอบมาเลยบอกพ่อน้องเจ้านาย ไป ไปถือกระสอบเขาไปแบบนี้ มา มาถึงหมู่ที่แม่น้องเจ้านายเจอแล้วจ้ะ มีบ่หลายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ มีเท่าที่เห็นเลยจ้ะ วะ คือสีตาดีแท้มีเท่าที่เห็นพะนะ นี่ มางัดเลยพ่อน้องเจ้านาย ลุยกันเลยจ้ะ งามครับ หมู่ที่สองของแม่น้องเจ้านายเอง
อืม
หมู่นี่อวบอวบเลยจ้า อวบคือเฮาวะ ดอกใหญ่ๆเลย สั่นด้วยนะประเด็น
อยู่
โย
<laughs> ติดหากปาล์ม
อยู่ฝากคนมีจักดอก
มีกี่ดอก
มีสำนีอีหลีนี่เราเห็นนี่ ว้า คือจังก้าเถอะ แต่ก็ยังดีมีดอกแบบเฮาอยู่นี่ สามดอก อืมเลิศ ดอกแบบนี้ละมัก บางข้าง งามขนาดนักขนาดนี้นี่เนาะ
อืมสองสามดอก
ไปโอ้ยพูดดิ
นี่ดิโอ้ย มันดีอยู่ใต้ทางตาม
ไปไปไปอยากไปใกล้ๆจ้ะ
ยังไม่เป็นโอ้ย ลืมจองดอก
ดอกหนึ่งหรือสองดอก
สอง
อืมสาม
โอ้โหเพิ่มมาเรื่อยๆแท้
อืม ตัวใดก่อนตัวนี้ ว่าไม่ได้ดิเป็นดอกใหญ่ได้สองขีดสามขีดจะได้หนึ่งมูลเนาะ
ได้ยัง
นัก ไม่ละ อ้าว สองดอกยังไปทันได้งัดเพิ่นจำบ่ฮะ
ยัง
มีไปเรื่อยๆแท้ มีเรื่อยๆกับงุดเรื่อยๆอยู่นี่แหละ จึงไม่ได้ไปหมู่อื่นเนาะ ขนาดนี้แบตเตอรี่แม่น้องเจ้านายเตือนเลยด้วยจ้ะถ้าภาพตัดก็คือเจอกันอยู่ห้องเลยด้วยจ้ะ <laughs> บอกไว้ก่อน เหลืออีก สามสี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วจ้ะ
อืม
หมดปะ
หมด
นี่ผลงานของเราสองหมู่เมื่อกี้นี้ด้วยจ้ะพร้อมกระสอบใบนี้หมานบักคักเลยเดี๋ยวจะเอาไปนำอีกอยู่จ้ะ แล้วก็นี้หมู่ก่อนอันนี้น้องพนมเจ้านายเนาะ
แม่น
ข่อยยังบ่เบิ่งไปเบิ่งเด้อเก็บแบบอื้อหือ เฮ้ยเสียงยัง <laughs> เอานะจ้าตัวป่วนกำลังมาเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ